สวัสดีครับจาก KD Project Racing ครับวันนี้มีสินค้าใหม่เข้ามาหนึ่งตัวนะครับจะเป็นตัวปรับคอมมิชชั่นแต่งของโช้คแบรนด์ Profender นะครับก็ไว้สำหรับ เปลี่ยน เพื่อความสวยงามสำหรับตัวโช้คนะครับที่เป็น Profender ที่มีสองสีคือจะมีสีดำกับสีแดงนะครับก็ถ้าเป็นตัวปรับคอมมิชชั่นเดิมคอจะเป็นสีดำปกติที่เป็นพลาสติกนะครับแต่ตัวนี้เราผลิตด้วยงาน ซี เอ็น ซี นะครับอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ไร้สีนะครับก็ตอนนี้มีอยู่ห้าสีนะครับก็น้ำเงินทองเขียวแดงแล้วก็ม่วงนะครับส่วนสีเทายังไม่เสร็จนะครับจะมีสีเทามาด้วย โอเคอันนี้ก็คือเป็น product ใหม่ที่เข้ามาสำหรับโช้ค Profender เท่านั้นนะครับจะเป็นโช้ครุ่นไหนยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ จะใช้ตัวหมุดปรับเดียวกันนะครับของ Profender เท่านั้นนะครับโอเคก็ ส่วนตัวปรับตัวเนี้ยเวลาเปลี่ยนเนี่ยผมขอแนะนำนิดนึงเวลาเปลี่ยนเราต้องใช้เครื่องมือนะครับก็จะมีตัวหกเหลี่ยมนะครับมีหกเหลี่ยม สองจุดห้า มิลนะครับแล้วก็ตัวงัดซีลนะครับงัดซีลของตัวปรับนะครับ โอเคผมเอาตัวอย่างออกมาละตัวอย่างเนี่ยก็คือเป็นของเดิมนะครับของเดิมเนี่ยพอเราออกมาปุ๊บเราจะเห็นซีลด้านในอยู่นะครับซีลด้านในอยู่เราก็ทำการ เอาซีลออกนะครับบิดเสียบเอาไขควงก็ได้ครับเสียบเข้าไปแล้วก็บิดซ้ายมันก็จะออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือซีลกันฝุ่นของตัวตัวปรับคอมมิชชั่นแล้วเราก็เอาอลูมิเนียมของอลูมิเนียมแต่งที่เป็นตัวแต่งเนี่ยครับอันนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ ใส่แล้วก็กดเข้าไปนะครับ เราก็จะได้เหมือน standard แล้วเราก็ใส่เข้าไปตามรูปปกตินะครับใส่เข้าไปตามรูป ที่ตัวปรับตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับอันนี้ไม่ยากเปลี่ยนเองได้ก็คือใช้หกเหลี่ยมหกมิลขันน็อตกลางออกนะครับสองก็งัดซีลตัวเก่าแล้วก็เอาซีลใส่เข้ามาในนี้สามแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ แต่โปรดจงระวังคือในตัวเนี้ยมันจะมีลูกปืนเล็กๆสองตัวนะครับแต่ Profender ข้อดีของเขาคือเวลาลูกปืนถอดออกมาลูกปืนเขาจะคาอยู่ในสปริงอยู่แล้วจะไม่ค่อยกระเด้งออกนะครับแต่แค่ให้ระวังเอาไว้เผื่อมันจะกระเด้งแต่ผมลองถอดดูแล้วเมื่อกี้เปลี่ยนให้ลูกค้าไปสองสามคันไม่กระเด้งเลยมันยังคาอยู่ในในตัวสปริงเราก็ไม่ค่อยเป็นกังวลเหมือนอีกแบรนด์หนึ่งอีกแบรนด์หนึ่งเวลาถอดออกสปริง เม็ดลูกปืนเล็กๆจะเด้งออกแต่อันนี้จะไม่เด้งออกนะครับเปลี่ยนง่ายนะครับโอเคก็ ท่านใดที่ใส่โช้ค Profender สนใจก็ติดต่อสอบถามมาทาง KD Project Racing ได้เลยนะครับหรือเข้าไปช้อปปิ้งใน Shopee ได้เลยนะครับเรามี add สินค้าเข้าไปในนั้นแล้วราคาอยู่ ไปดูใน Shopee แล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมจะมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่สำหรับโช้ค Profender อยู่นะครับก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ